ช่องโหว่ของประเทศอเมริกาเริ่มแล้วนะครับทำให้ ไมโนแกสเนี่ย คนที่มีอิทธิพลในวงการของ cryptocurrency ออกมาบอกเลยนะครับว่าณขณะนี้คริปโต จะ moon เมื่อไหร่ และการ moon แบบนี้นะครับ หมายถึงเขามั่นใจในสิ่งที่เขาพูดพอสมควร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้นะครับก็มี คนที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการของ cryptocurrency คนหนึ่งนะครับ ชื่อไมค์โนวแกส ซึ่งเป็น CEO นะครับของ Digital Galaxy นะครับ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ ให้การสนับสนุน Terra หรือ Luna ของ Do Kwon เนี่ยพอสมควรนะครับ เพราะว่ารูปสักที่ไหล่ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นรูป Luna เลยนะครับ จากนั้นเขาคลั่งไคล้ใน Luna และ Terra มากนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า ตลาดคริปโตเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับณขณะนี้ และแนวทางของตลาดคริปโตจะเติบโตเมื่อไหร่ เขาก็เหมือนกับบอกแบบใบ้หวยเลยนะครับว่าตลาดคริปโตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ ในช่วงเดือนตุลาหรือไตรมาสที่ 4 นั่นเอง โดยทางเขานะครับเขาก็ บอกในงานประชุม Consensus นะครับปี 2022 ที่เมืองออสตินรัฐเท็กซัสนะครับว่าคนจะไม่สามารถใช้งาน Bitcoin ได้อย่างอิสระ จนกว่าทางธนาคารกลางสหรัฐจะเลิกยุ่งกับมันนะครับและทาง CEO ของบริษัท Digital Galaxy ได้บอกว่า ตามที่ผมคาดเลยนะครับว่าไตรมาสที่ 4 เนี่ยเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงนะครับและเฟดจะหยุดนโยบายต่างๆและหลังจากนั้นจะได้เห็นคริปโต รอบใหม่นะครับรุนแรงกว่าเดิมด้วยและ Bitcoin จะเป็นผู้นำในตลาดทันที ดังนั้นสิ่งที่ตามมาคือว่า Bitcoin นะครับจะเป็นผู้นำในการตลาดจริงนะครับและ Bitcoin จะแยกออกจากหุ้นนะครับเพราะว่าหุ้นในอเมริกาเนี่ย โดยเฉพาะหุ้นเทคหรือหุ้นอะไรพวกนี้ถ้ามันไม่มี productivity จริงๆนะครับและมันไม่สามารถปรับเข้าสู่ กระบวนการการเปลี่ยนแปลงในยุคใหม่ได้ หุ้นตัวนั้นจะตายนะครับและคริปโตนะครับจะกินส่วนแบ่งของตลาดอย่างแน่นอนนะครับสิ่งนี้ก็ทางไมค์โนวาแกสได้พูดเอาไว้นะครับว่า เนี่ยแหละเป็นจุดสำคัญนะครับที่ตลาดคริปโตนะครับจะแบ่งส่วนแบ่งตลาดไป 5% นะครับในสหรัฐอเมริกา และเขาบอกว่า เขาหวังว่าคริปโตจะไม่แยกออกนะครับตรงนี้นะครับเขาก็ได้บอกถึงเรื่องต่างๆอีกมากมายนะครับผ่านบทความของเขาดังนั้นพอยต์สำคัญนะครับเขาก็บอกว่าตลาดกระทิงจะเริ่มเดือนตุลาคมนะครับและเดือนตุลาเนี่ยจะเป็นจุดพีคที่สุดของตลาดคุณรอได้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณรอไม่ได้นะครับก็ปรับกลยุทธ์การเล่นสั้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณรอได้ ก็รอนะครับควรจะมีพอร์ตลงทุนไว้สักเล็กน้อยนะครับในปลายปีนี้ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ น้ำมันในประเทศสหรัฐขาดแคลนแล้วนะ เบนซินนะครับพุ่งอย่างแรงเลย นะครับแล้วลองมาดูประเทศเราอะนะครับประเทศไทยอะถ้าเกิด น้ำมันนะครับ ทาง รัฐบาลของเราคุมไม่อยู่นะครับสิ่งที่ตามมาคืออย่างน้อยคุณจะได้เห็นแก๊สโซฮอล์95 ลิตรละ70นะครับอาหารพวกหมูอาจจะขึ้นนะครับโดยเฉพาะหมูเนี่ยแหละโรคเยอะนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่จะเข้าหน้าหนาวเนี่ย หมูนะ จะเป็นเหยื่อทุกทีเลยนะครับแล้วก็ ในช่วงสภาวะเงินเฟ้อเนี่ยถ้าเกิดมีโรคมาด้วยปลายปีนี้ หมูนะครับจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ราคาเนี่ยจะแพง ข้าวนะครับ พืชผลทางเกษตรก็ขาดแคลนเพราะว่าเราเนี่ยประเทศเราเรื่องของน้ำท่วมนะครับแล้วก็เรื่องของ นโยบายของรัฐด้วยนะครับส่งเสริมการเกษตรและการจัดการน้ำไม่ดีนะครับฉะนั้นปลายปีนี้ถ้าเจอในสภาวะเงินเฟ้อตัวใครตัวมันละกันนะครับใครอยู่ในตลาดคริปโตก็อาจจะแก้ไปได้บางส่วนมากนะครับแล้วก็ไมค์โนวาแกสนะครับได้บอกอย่างท่าทีแบบถ่อมสุภาพเนาะเกี่ยวกับ LUNA หรือ Terra เขามีภาพเกี่ยวกับ LUNA หรือ Terra อยู่นะครับว่าการล่มสลายของ LUNA หรือ Terra เนี่ยเข้ามามีส่วนพัวพันทำให้ชื่อเสียงของเขานะครับต้องสั่นคลอนด้วยฉะนั้นเขาบอกว่าไอ้ LUNA หรือ Terra นะครับอดีต ผู้จัดการกองทุน Hedge Fund นะครับบอกว่านักลงทุนที่ลงทุนใน LUNA นะครับอาจจะได้กำไรถึง300เท่า ซึ่งเมื่อเราดูในตลาดปัจจุบันก็จะพบว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นไม่เป็นความจริงนะครับและเขาได้ออกมาบอกว่า Ecosystem นะครับที่เติบโตอย่างรวดเร็วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ มันเป็นอย่างนั้นและการที่ได้เงินมา 18% ฟรีๆนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีของฟรีนะครับในโลกอย่างแน่นอน ฉะนั้น สิ่งที่ ตลาดคริปโตนะครับที่ต้องผ่านอุปสรรคมาตลอด 8 เดือนนะครับเป็นเพราะผลนโยบายของเฟดนะครับดังนั้นบั้นปลายเนี่ยในช่วงปลายปีเนี่ยเฟดน่าจะคุมเงินเฟ้อไม่ไหว คุณลองดูนะค่า CPI 8.6 นะครับยังไม่รวมเรื่องของพลังงานและอาหาร ถ้าบวกเรื่องของพลังงานและอาหารขาดแคลนไปอ่ะ ลองคิดดูนะครับว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรื่อยๆแล้วจะไหวหรือเปล่า นะครับคนที่เป็นคนธรรมดาหรือเจ้าของธุรกิจถ้าขึ้น 0.75 ตอนนี้ที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ย คนทั่วไปจะไหวหรือเปล่าคริปโตกว่าจะโตปลายปีนะ อ่ะสิ่งนี้คืออะไรนะครับสิ่งนี้คือ การประชุม นะครับในช่วงกลางเดือนมิถุนาวันที่12วันที่13ถึง14มิถุนาจะเป็นการประชุมนะครับและก็จะสรุปว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่หรือว่าจะตึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.5 สักเดือนก่อนนะครับส่วนตัวผมเนี่ย ผมเชื่อว่าเฟดต้องออกมานะครับแล้วก็ บอกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะขึ้น 0.5 เร็วๆนี้ 0.75 เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าเขาต้องรับสภาพเงินเฟ้อให้ได้ นะครับเขาต้องพยายามปรับให้ได้ นะครับแล้วก็พยายามเร่งให้เร็วที่สุดส่วนตัวผมอยากให้เฟดเร่งไปเลยสัก 0.75 สัก 1% 2% 3% ก็ได้นะครับเพื่อให้ เศรษฐกิจนะครับของสหรัฐเนี่ยมันคอลแลปสุด เขาถึงจะไม่ฝืน Bitcoin เอาไว้นะครับเพราะว่าเขาก็กลัวแหละนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจะมาเป็น อะไรนะครับที่เป็นตัวแทนแทนสหรัฐอเมริกาเขาต้องควบคุมให้ได้ ฉะนั้น ลุ้นอย่างเดียวนะครับคือเราต้อง ใส่สน็อกเกอร์นะครับหรืออัดถังลงไปดำน้ำนะครับให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็หายใจให้นานที่สุดเพราะว่ามันไม่มีทางอื่นแล้ว คุณลองดูนะครับคุณจะประกอบอาชีพอะไรทำงานอะไรณตอนนี้ คุณทำอะไรไม่ได้เลยนะครับและคริปโตเนี่ยมันเป็นทางออกทางเดียวที่คุณต้องฝ่าฟันในภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยตรงนี้ให้ได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ เรื่องใหญ่แน่นะครับเรื่องที่ คุณไม่สามารถที่จะรับมือได้นะครับถ้าเกิดคุณไม่มีสินทรัพย์เหล่านี้ อยู่ในกองคลังของคุณนะครับหรืออยู่ในการลงทุนของคุณ ปลายปีนี้แย่แน่นะครับถ้าเกิดคุณไม่มีทองคำกับคริปโตลองเลือกเอาละกันนะครับว่าคุณจะลงทุนในเหรียญไหนอ่ะข้อมูลนะครับมีประมาณนี้แหละแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับแล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Cryptocurrency Community โดยเฉพาะ Bitcoin จะ Go to the moon ไปด้วยกันนะครับก่อนอื่นเรามีสปอนเซอร์หนึ่งตัวคือ บริษัท MyStar นะครับคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นต่อเมื่อคุณมีหน้าร้านมีทีวีอยู่หน้าร้านเราเอาไฟล์มาจำนะครับฉะนั้นก็นี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นสนใจก็ทักมาที่เพจแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาเข้ากลุ่มให้และสำหรับวันนี้นะครับผมก็ เน้นนะครับว่าคุณควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี